สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดูดวงความรักคนเกิดวันพฤหัสนะคะ ของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็อันนี้เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจง ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ ใบที่สอง หนึ่งถ้วย The Lover คิงไม้นะคะ คิงเหรียญนะคะ ก็โอเคนะคะ เริ่มจากคนที่มีคู่แล้วนะคะ หรือว่ามีครอบครัวแล้วนะคะ ก็ดูจากไพ่แล้วนะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ดีเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ ของคนที่เกิดวันพฤหัสเลยนะ เพราะว่าใบใบแรกนี่คือ เจ็ดถ้วยอันนี้นะคะ เอ่อ เจ็ดถ้วยอันนี้ก็เหมือนกับ คือเป็นเดือนที่รู้ คือเราเหมือนมีเสน่ห์อะ เหมือนมีคนมาชอบมีเสน่ห์ มันก็ มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่า คือเดือนนี้คู่ คู่ของคุณน่ะ อาจจะแบบรู้สึกดีกับคุณมากก็ได้นะ คือแบบรู้สึกคุณดูดีดูอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาอาจจะหลงเสน่ห์คุณชอบคุณเยอะมาก รักเยอะ รักมากอะไรเงี้ย เพราะว่า ได้หนึ่งถ้วยกับได้ Lover ได้ Lover ด้วยนะคะ ก็คือเกี่ยวกับความรักอยู่แล้วนะ Lover ก็ความรัก ความ เสน่หา ความลุ่มหลงอะไรเงี้ย ก็เกี่ยวกับความรักที่ดีอ่ะ คือเป็นช่วง คือถ้าคนที่มีคู่รักก็อาจจะรักกันดีอยู่ คนรักก็อาจจะรักคุณมากในเดือนนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ มีอันนี้ก็คือคิง คิงไม้กับ กับ กับคิงเหรียญอันนี้นะคะ อันนี้ก็ ก็คนรักของคุณหรือคู่ของคุณน่ะ ก็อาจจะเป็นคนที่ คือเป็นผู้ชายที่มีความรับผิดชอบนะ คิงไม้เนี่ยคือเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ แล้วก็ เป็นคนที่ มีเงินน่ะ คือช่วงนี้ก็อาจจะแบบว่าเขาอาจจะมีเงินหาเงินเก่ง มีรายได้เข้ามาเยอะอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ก็คือเป็น เป็นเดือนที่ดีเลยอะเกี่ยวกับความรักนะคะ ของคนที่เกิดวันพฤหัสนะ เอ่อ สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดเดือนนี้ก็มีเสน่ห์นะเนี่ยเจ็ดถ้วยก็คือ มีเสน่ห์มีคนมาชอบเยอะนะเดือนนี้แล้วก็ มีเกณฑ์หรือว่าก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้พบรักด้วยนะ หนึ่งหนึ่งถ้วยอันเนี้ยหนึ่งถ้วยก็คือเริ่มต้นความสัมพันธ์นะ มีคนเข้ามาแล้วแบบเราชอบนะ The Lover เนี่ยได้ The Lover คือเป็นคนที่เราชอบ แล้วก็คิดว่า หนึ่งถ้วยคืออาจจะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์เริ่มต้นคบกันก็ได้นะคะเดือนนี้ก็มีโอกาสมากนะ แล้วก็มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ว่าคนนั้นก็จะเป็นผู้ชายที่อายุมากกว่านี่นะคะได้หนึ่งหนึ่ง ได้คิงคิงไม้กับคิงเหรียญ ก็เป็นผู้ชายมีเกณฑ์ที่จะเป็นผู้ชายอายุมากกว่า หน้าที่การงานดีแล้วก็ มีฐานะดีด้วยนะคะ คิงเหรียญก็คือมีฐานะดีร่ำรวยมีธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย ก็เดือนนี้โอเคเลยเป็นเดือนที่ดีสำหรับ เกี่ยวกับความรักสำหรับทั้งคนมีคู่กับคนโสดเลยนะคะก็มีโอกาสที่จะคนโสดก็มีโอกาสที่จะได้พบรักซึ่งก็ก็เป็นคนที่โอเคนะมีฐานะดีนะ มีฐานะดีหน้าที่การงานดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็โอเคนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะบ๊ายบายค่ะ